สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง scoring title ครับ ผู้ที่เป็นคนที่ทำแต้มเฉลี่ยได้มากที่สุดใน 1 ฤดูกาลถูกไหมซึ่งปกติแล้วเราก็จะแบบ เอ้ย อาจจะมีหลายตำแหน่งเนาะ center power forward small forward guard shooting guard อะไรอย่างนี้ แต่ในวันนี้ครับเราจะมาเจาะแค่ตำแหน่ง Point Guard เท่านั้นครับ อ่ะ ผมว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพูดตั้งแต่ปี 2000 นะครับ ถึงปี 2010 เอาง่ายๆก็คือฤดูกาล 2000 ถึง 2001 จนถึงฤดูกาล 2009 ถึง 2010 นั่นเองนะครับ ว่าในแต่ละปีเนี่ยนะครับ ใครคือ Point Guard ที่ทำแต้มได้เถื่อนที่สุด โดยนับจาก point per game นั่นเองนะครับ ขอย้ำนะว่าจาก point per game นะครับ ไม่ใช่แต้มโดยรวมทั้งฤดูกาลนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครพร้อมที่จะฟังแล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังมุ่งสู่ 30,000 sub อยู่นั่นเองฮะ เรามาเริ่มกันที่ฤดูกาลแรกครับนั่นก็คือปี 2000 ถึง 2001 และแชมป์การทำคะแนนนะครับในตำแหน่ง point guard ตกเป็นของสเตฟานมาบิรีนั่นเองครับ ที่ทำไป 23.9 แต้มต่อเกม ในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่กับนิวเจอร์ซีย์เน็ตครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับแกอายุ 23 ปีครับ แล้วเขาก็สามารถติดออลสตาร์ได้ในปีนี้ด้วยนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการเลี้ยงบอลของแก การ passing skill ของแก ซึ่งแกไม่ได้มีแค่ 2 อย่างนี้ครับ เพราะว่าแกเนี่ยดันทำแต้มเก่งซะด้วยเนาะ สามารถแบบว่าข้ามคนอื่นได้อย่างง่ายดายนะครับ มีการ dribble แล้วก็สามารถไปทำคะแนนใต้แป้นด้วยนะ ในปีนั้นเนี่ยครับ แกมีค่าเฉลี่ยในการยิงนะครับ หรือว่า attempt ต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ 19 ครั้งต่อเกมเลยทีเดียว ก็ถือว่าสวยงามมากๆครับสำหรับสเตฟอนมาบิรีในปีนี้ มาถึงปี 2001 ถึง 2002 ครับ ฤดูกาลนี้ครับ ไม่ใช่ของสเตฟานมาบิรีอีกแล้วครับ เพราะว่ามันคือแกรี่เพตันเนี่ยครับ ที่สามารถเป็นคนที่ทำแต้มค่าเฉลี่ยได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับตำแหน่ง Point Guard ในปีนั้น ด้วยคะแนน 22.1 point per game และตอนนั้นแกอยู่กับ Seattle Supersonics นั่นเองครับ ไม่ต้องแปลกใจครับทางด้านของแกรี่เพตันเราอาจจะได้ยินบ่อยเนาะว่าเฮ้ย แกคือผู้เล่นที่มีเกมรับที่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าแกเนี่ยคือผู้ผลิตแต้มที่สำคัญมาก ๆ คนหนึ่งให้กับ Seattle Supersonics เลยครับ ความ aggressive ของเขาในเรื่อง defense บวกกับเรื่องการทำแต้มของเขาเนี่ยครับ ได้กลายเป็นว่า เฮ้ย เนี่ยแหละทำให้เขาสามารถเข้า Hall of Fame ไปได้ และสุดท้ายเนี่ยครับ ก็แทบจะเรียกได้ว่าแกเป็นผู้เล่น two way guard นะครับ หรือเก่งทั้งรุกทั้งรับ คนหนึ่ง top ๆของลีกหรือว่าประวัติศาสตร์ NBA เลยทีเดียวฮะ เรามาถึงปีถัดมาครับ นั่นก็คือฤดูกาล 2002 ถึง 2003 นั่นเองครับ กลับมาเป็นคนเดิมครับ กลายเป็นสเตฟอนมาเบอรี่ครับ ที่ทำแต้มได้ 22.3 แต้มต่อเกม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแกอยู่กับ Phoenix Suns นะครับ ในฤดูกาลนี้ครับทางด้านของสเตฟอนมารีเนี่ยนะก็สามารถติด All Star ได้อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ 2 ในอาชีพของแกนะครับ ซึ่งก็ด้วยเหตุผลนี่แหละครับ การทำแต้มของแกที่ยังคงสไตล์เดิมครับ การ drive เข้าไปใต้ห่วง แล้วก็สามารถทำแต้มได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการยิงจาก perimeter ด้วยนะครับ เออ อันนี้แหละทำให้ทางด้านของสเตฟอนมารีนะครับขยับขึ้นมาเป็น point guard ที่ทำแต้มได้มากที่สุดนะครับ ค่าเฉลี่ยเนาะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยมากที่สุดในลีกเลยนะครับ โอ้โห เยี่ยมยอดครับ ผู้เล่นคนนี้เรียกว่าเป็น elite offensive player จริง ๆ มาถึงปี 2003 ถึง 2004 ครับ ฤดูกาลนั้นครับ คนที่เป็นเจ้าของตำแหน่ง point guard ที่ทำแต้มค่าเฉลี่ยได้เยอะที่สุดก็คือบารอนเดวิสครับ กดไป 22.9 แต้มต่อเกมเลยนะครับ ซึ่งนี่คือ career high ของแกเลยนะ ต่อ 1 ปีนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมไปเช็คมาเนี่ยนะครับ ทางด้านของบารอนเดวิสครับ อันนี้คือปีที่ดีที่สุดในการทำแต้มของแกแล้วฮะ นอกจากนั้นเนี่ยในปีนั้นนะครับ แกยังทำไปถึง 7.5 assist แล้วก็ 2.4 steal อีกด้วยครับ เดือดมากๆนะ ปีนั้นครับ เป็นปีที่ 2 ที่แกสามารถติด All Star Team ไปได้ และในตอนนั้นนะครับ แกเล่นอยู่กับ New Orleans Hornets ครับ ตัวของ Baron Davis เนี่ย โอ้โห มี ability หรือว่ามีการทำคะแนนที่ยอดเยี่ยมมากครับ ผ่านได้หมดอะ defender ใครจะมาก็มานะครับ เขาทำให้เกมรุกเนี่ยดูง่ายไปเลยครับ แล้วก็พยายามจะเอาบอลเนี่ยให้เข้าห่วงได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ ทีนี้เราโยกมาถึงฤดูกาล 2004 ถึง 2005 ครับ และเจ้าของแชมป์นะครับก็คือกิลเบิร์ตอารีนาสครับ ที่ทำไปถึง 25.5 แต้มต่อเกม ตอนนั้นเนี่ยแกเล่นอยู่กับวอชิงตันวิซาร์ดนะครับ แล้วนอกจากแกจะเป็นแชมป์ทำแต้มสำหรับ point guard แล้วเนี่ยนะครับ แกยังติด All Star เป็นครั้งแรกในปีนี้ด้วยนะครับ ถามว่าทำไมฮะ เพราะว่าแกยิงโหดมากๆครับ คือถ้าเราย้อนไปดูstat ในปี 2004 ถึง 2005 ของตัวแกเนี่ยครับ นอกจาก 25.5 แต้มต่อเกมแล้วนะ แกยังยิง 3 แต้มเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่เกมละ 7 ลูกนะครับ แล้วมีความแม่นอยู่ที่ประมาณ 36.5%เลยทีเดียวฮะ เดือดมากๆนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยแกอายุ 23 ปีเท่านั้นฮะ คือปกติ point guard คนอื่นอาจจะแบบ เอ้ย pass first อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่สำหรับกิลเบิร์ตอารีนาสครับ เพราะว่าเขานี่แหละเป็นตัว shot creator ของแท้ครับ สร้างช็อตให้ตัวเองได้ยิงได้ เลยไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ครับ ว่าทำไมเขาถึงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับ point guard ที่ทำแต้มได้มากที่สุดในซีซั่นนั้น พอมาฤดูกาลถัดมาครับ 2005 ถึง 2006 ก็ยังเป็นคนเดิมครับกิลเบิร์ตอารีนาสครับ แต่ที่เดือดกว่าเดิมก็คือการทำแต้มของแกเนี่ยแหละ จาก 25.5 ในปีที่แล้วใช่ไหมครับ ในปีนี้แกก็เป็นแชมป์ของ point guard อยู่ดี ด้วยการทำไปถึง 29.3 แต้มต่อเกมนะครับ แล้วแกก็ยังคงเล่นให้วอชิงตันวิสาดครับ การบุกที่สุดเดือดของแกนะครับ ด้วยการที่สูง 6 ฟุต 4 เนาะ มีไซส์ที่จะยิงข้ามพวก point guard หรือว่า shooting guard ตัวเล็กได้นะครับ ข้ามก็ดีฮะ physical ก็มี speed ก็มาเนาะ หรือว่าจะมีการยิง 3 แต้มที่ยังดุเดือดเหมือนเดิมเนี่ย โอ้โห คือเอาง่ายๆครับ มีครบครับกิลเบิร์ตอารีนัสในตอนนั้นนะครับ และแน่นอนครับ ไม่ต้องถามฮะ ในวัย 24 ปี ทางด้านของกิลเบิร์ตอารีนัสก็สามารถติดออลสตาร์ในปีนี้ไปได้อีกครั้งเช่นกันนะครับ เราขยับมาที่ปี 2006 ถึง 2007 กันแล้วนะครับ ยังเป็นคนเดิมครับกิลเบิร์ตอารีนัสครับ ที่เปลี่ยนแปลงคือแต้มที่มันลดมาเล็กน้อยนะฮะ 28.4 แต้มต่อเกมครับ ในฤดูกาลนี้ แล้วก็ยังคงเล่นกับวอชิงตันวิสาดอยู่นะครับ เขาเป็น clutch shot maker เลยทีเดียวฮะ โอ้โห เดือดมาก แล้วก็กลายเป็น star ที่เด่นเรื่องเกมบุกมากๆ คนหนึ่งในลีกไปแล้วนะครับ 28.4 แต้มต่อเกมเนี่ยนะครับ แกยิง field goal โดยรวมเนี่ยคือ 41.8%รวมถึง 3 แต้มนะครับ อยู่ที่ 35.1%นะฮะ คือแกมี trick ทุกอย่างครับที่จะเอาชนะ defender หรือว่าคู่ต่อสู้ที่มาคอยเล่นเกมรับใส่เขานะครับ ทั้งการยิงทั้งการข้ามอย่างที่บอกไปใน 2 ฤดูกาลที่แล้วถูกปะเออ คือแบบแทบจะพูดมาหมดแล้วนะครับ คือเดือดมากเนาะ แล้วปีนี้ก็ยังคงเป็นแกอยู่ครับ ที่เป็น point guard ที่เป็นเทพแห่งการทำแต้มเลยนะ พอเรามาถึงปี 2007 ถึง 2008 ถูกไหมครับ ฤดูกาลนี้เนี่ย คือบารอนเดวิสครับทำไป 21.8 แต้มต่อเกมนะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยครับบารอนเดวิสอยู่นิวออร์ลีนฮอร์เน็ตเนาะ แต่ครั้งนี้ครับ แกมาอยู่ Golden State Warrior แล้วครับ เนาะ คือแกเนี่ยโหดมากนะ ก็ยังเป็นการ์ดที่ powerful มากๆ มีความ explosive มากๆ เช่นกันเนาะ แล้วก็ยังสามารถทำได้เหมือนเดิมครับ ตรงแต้มอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มาหมดครับ 21.8 แต้มต่อเกมเนี่ยครับ มาจาก field goal โดยรวมเนี่ย 42.6%แล้วก็ 3 แต้ม 33.0%นะครับ ซึ่งโอเค 3 แต้มคุณอาจจะไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็มากพอครับที่จะทำให้แกเนี่ยเป็น point guard ที่ทำแต้มที่สุดในซีซั่นนี้ไปได้นะฮะ ขยับมาที่ฤดูกาล 2008-2009 ครับ และชื่อของผู้ชายคนนี้มาแล้วครับ คริสพอลนั่นเองครับ อยู่กับ New Orleans Hornets ครับ ทำแต้มต่อเกมเนี่ยก็คือ 22.8 แต้มนะครับ ในขณะนั้นเนี่ยคริสพอลอายุ 23 ครับ แล้วเขาก็กลายเป็น top tier ผู้เล่นในตอนนั้นไปแล้วนะครับ Point guard ที่เป็นทั้ง natural leader ครับ คือแบบเป็นผู้นำโดยสัญชาตญาณของแกนะ เป็น passer ที่ดีแล้วก็เป็น two way superstar โอ้โห เดือดมากครับ คือแกเนี่ยไม่ใช่แค่ point guard ที่ทำแต้มได้มากที่สุดในปีนั้นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าการ playmaking ของเขาหรือว่าการสร้างเกมให้คนอื่นเนี่ย ก็กดไปถึง 11 assist ต่อเกม บ้าไปแล้วครับ 50.3%นะครับ จาก field goal โดยรวมถึง 3 แต้มเนี่ย ก็คือ 36.4%เดือดเกินนะครับ เดือดเกินจริงๆ เนาะ เพราะฉะนั้นครับ มันจึงไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่นักที่ปีนี้คริสพอลก็เป็นคนที่ติดออลสตาร์ไปด้วยนะ และมาถึงฤดูกาลสุดท้ายนะครับในคลิปนี้นะ นั่นก็คือ 2009-2010 ครับ และคนที่เป็นแชมป์ก็คือกิลเบิร์ตอารีนัสนั่นเองนะครับ คือกิลเบิร์ตอารีนัสเนี่ยครับทำไปได้ 22.6 แต้มต่อเกมในขณะเล่นกับวอชิงตันวิสานะครับ คือแกกลับมาอีกแล้วครับ แกกลายเป็นคนเดิมเลยครับ เดือดมากๆ แต่สิ่งที่มันอาจจะมีข้อโต้แย้งก็คือ แกเล่นไปเพียง 32 เกมเท่านั้นครับ ในซีซั่นนี้เนาะ และถ้าไม่นับกิลเบิร์ตอารีนัสเนี่ย ถ้าเราจะเอาคนที่เฮ้ยมัน 32 เกมมันน้อยไปหรือเปล่านะครับ มันก็อาจจะมีตัวเลือกอีกคนหนึ่งให้ทุกคนได้เลือกกัน นั่นก็คือทางด้านของเดวิดโรสนั่นเองครับ ที่เป็น front runner ขึ้นมานะ ที่เป็นรองแชมป์แล้วกันอะถ้าจะพูดอย่างนั้นนะครับ คือในฤดูกาล 2009-2010 เนี่ยเดวิดโรสก็ทำไป 20.8 แต้มต่อเกม ในระยะเวลา 78 เกมนะครับ แต่ว่ากิลเบิร์ตเนี่ยนะครับ 22.6 แต้มจาก 32 เกมเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะให้ทุกคนเลือกแล้วกันครับว่า 2 คนนี้เนี่ยทุกคนจะเลือกใครเนาะสำหรับ 2009 ถึง 2010 นะครับ เราก็จบไปแล้วนะครับในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีฮะ